สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am Ford นะครับ I am Ford หนึ่งเก้าแปด by ชานนท์ครับผมชานนท์ครับที่ปรึกษาการขาย รถยนต์ Ford นะครับผมจากพระนครเกษตรนวมินทร์นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมมีรถ Everest นะครับผมเป็น All Black สีดำทั้งคันที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับผมมาแนะนำนะครับผมและแนวทางการแต่งให้ทุกคนดูกันนะครับผมอ่ะก่อนจะไปรับชมนะครับฝากกดใจกด subscribe นะครับกดกระดิ่งสั่นไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเจ้า EVEREST Sport คันนี้นะครับผมแต่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เป็น EVEREST Sport เพิ่มแพ็คนะครับบวกแพ็คนะก็จะอยู่ที่ราคาที่อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับผมก่อนที่จะไปดูชุดแต่งภายนอกนะครับเรามาดูก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่เป็นขุมกำลังของ Everest นะครับผม EVEREST Sport บวกแพ็คคันนี้นะครับผมเครื่องยนต์ครับมาที่เครื่องยนต์ก่อนเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ครับผม หรือ สองพัน ลิตรนั่นเองนะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ครับให้กำลังม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้ากับอีกสี่ร้อยห้านิวตันนะครับผมทั้งแรงม้าแรง torque ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับผมเทอร์โบครับผมเป็นซิงเกิลเทอร์โบครับเทอร์โบหนึ่งตัว นะครับผมอ่ามาที่ตรงนี้ครับผมสิ่งที่ได้ไปด้วยนะครับผมด้วยความที่เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมจะได้เป็น electronic brake booster นะหรือเบรกไฟฟ้านั่นเองนะครับผม ข้อดีของเขานี่คือทำไมต้องบอกว่าเออแบบแยกกันเลยสี่ล้อนะครับผมหนึ่งเลยครับผมเขาจะทำงานร่วมกับพวก traction control ครับผมรักษาเสถียรภาพของรถนะครับผม เอ บี เอส ด้วยนะครับผมเวลาที่ล้อใดล้อหนึ่งไม่สัมผัสถนนนะครับผมก็จะหยุดการจ่ายน้ำมันเบรกหรือว่าหยุดจ่ายแรงดันเบรกไปนะครับผมนั่นเองเพื่อให้ล้อที่เหลือนะส่งกำลังไปให้ล้อที่เหลือเนี่ยมีกำลังที่จะจิกถนนได้มากขึ้นนะครับผม น้ำมันเบรกน้ำยาหล่อเย็นนะครับจะอยู่โซนนี้หมดเลย นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น ที่เติมน้ำน้ำน้ำปัดน้ำฝนน้ำยาปัดน้ำฝนนะครับผมก็จะเก็บเข้าข้างนี้ได้เหมือนกันครับผมมาที่ตรงนี้ครับผมตัวนี้อ่าจะเห็นเลยคือ อ่ามาดูตรงนี้ตรงนี้อากาศนะครับอากาศจะเข้าที่กระจังหน้าตรงนี้ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมแล้วเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบบังคับทิศทางลมนะครับผมให้เข้าไปตัวรับอากาศนี้ครับผมผ่านกล้องนะครับผมผ่านเครื่องเข้าอินเตอร์คูลเลอร์ครับผมแล้วก็จ่ายความเย็นไปทางนู้นต่อรถยนต์ของ Ford นะครับผมจะแบ่งกันจะแบ่งโซนกันเลยครับผมโซนร้อนกับโซนเย็นตรงนี้จะเป็นโซนของความร้อนทั้งหมด นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบรกอ่าเป็นแบบเครื่องเป็นเทอร์โบนะครับผมตัวนี้จะเป็นโซนความร้อนทั้งหมดนะครับผมตรงนี้จะเป็นโซนความเย็นนะครับผมท่อแอร์นะครับผมแอร์ของเราเนี่ยสามารถลงไปได้มากกว่าอุณหภูมิ สิบห้าจุดห้า องศา สามารถเย็นไปได้มากกว่านั้นอีก นี่คือความลับที่ทำให้เย็นเร็วนะครับผมพัดลมนะครับผมพัดลมเป็นพัดลมไฟฟ้า นะครับผมพัดลมเป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นแบบว่าพัดลมแบบโรตารี่นะที่แบบว่ามันต้องดันเข้ามาถึงตรงนี้นะครับผมแต่ตอนนี้ตัดออกไปแล้วเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับผมแล้วก็จะพบ ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเอ้ยลูกค้าจะบอกว่าพัดลมมันเสียงดังจังเลยนี่เนี่ยมันปกตินะครับผม มันปกตินะถ้าแบบว่าแอร์ไม่ตัดหรือว่าความเย็นยังไม่ได้อะไรเงี้ยพัดลมก็จะระบายระบายออกหรือว่าเหมือนคอมแอร์ครับทำงานเป็นคอมแอร์นั่นเองอ่าแบตเตอรี่ครับผมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขนาด แปดสิบ แอมป์นะครับผม แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับผมข้างในเป็นเจลนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบตที่เป็นด้านในเป็นของเหลวเนี่ยเป็นเจลนะครับไม่ใช่แบบว่าพวกน้ำกลั่นหรืออะไรแบบนี้นะครับผมเวลารถตะแคงซ้ายตะแคงขวานะครับผมจะไม่มีพวกปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเหลวไหลออกมาให้มันเลอะ นะครับผมให้มันเลอะให้แบบว่าด้วยน้ำกรดอะเนาะน้ำกรดน้ำกลั่นอะไรแบบนี้ครับผมสถานะมันเป็นแบบกรดเป็นด่างอะไรเงี้ย เวลามันกระชอกออกมามันอาจจะไปกระทบพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับผมไดชาร์จครับผมขนาด สองร้อยห้าสิบ ครับผม ตัวนี้ให้กำลังไฟค่อนข้างสูงนะครับผมอุณหภูมิเย็นขนาดไหนก็สามารถสตาร์ทติดได้ง่ายๆเลยนะครับผม อ่ะ คร่าวๆมีประมาณนี้ครับผมตัวนี้อ่ะ พอรู้แล้วว่าห้องเครื่องเรามีอะไรบ้างขุมกำลังมีเท่าไหร่บ้างเรามาดูกันที่ชุดแต่งครับผมชุดแต่งเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงนี้กันเลยครับผม ตัวนี้เป็นชุดแต่งวิกเตอร์รอบคันนะครับผมอ่ะเสริมความหล่อเสริมมิติ ความ all black มาด้วยนะครับผมนี่เลยครอบไฟหน้านะครับผมครอบไฟหน้าตัวนี้นะครับผม ให้มาเพิ่มมิติเพิ่มความคมความหล่อให้นะครับผมแล้วก็ ฉาบมาด้วยตัวนี้เขาเรียกอะไรเป็นฟิล์มเป็น wrap ฟิล์มอะครับผมฟิล์มนี่คือเป็นฟิล์มเฉพาะนะใช้สำหรับไฟหน้าเท่านั้นถ้าเป็นเอาฟิล์มแบบว่าที่แบบว่าแค่สีชาอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะครับผมไฟไม่สามารถทะลุออกมาได้นะต้องเป็นฟิล์มสีชาเป็นฟิล์มเฉพาะไฟหน้าเท่านั้นนะครับผม ครอบกันชนนะครับผมจากค่ายวิกเตอร์นะครับผม ครอบกันชนจากค่ายวิกเตอร์ทำไมนี่คือเหตุผลนะครับทำไมต้องออกรถกับเกษตรนวมินทร์นะครับผม เกษตรนวมินทร์ของเราเนี่ยปล่อยรถเดือนหนึ่งเนี่ยร้อยกว่าคันนะครับผมเป็น EVEREST ละครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็แต่งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นความชำนาญของช่างอะครับผมความชำนาญในการติดตั้งอุปกรณ์นะครับต่างๆของช่างค่อนข้างจะมีความชำนาญค่อนข้างสูงนะครับผมเป็นระดับมืออาชีพมากๆนะครับผม พวกเซ็นเซอร์พวกนี้ครับผมถ้ามีอะไรไปบังนิดเดียวนะครับผมรถร้องรถร้องแหลกลานเลยไม่ได้อันนี้ซีเรียสสำคัญนะครับผม ตัวนี้ครับผม เซ็นเซอร์ใช้งานได้ทุกจุดนะครับผมตัวนี้ Adaptive เป็นตัวเตือนการชนด้านหน้านะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับผม จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม Adaptive จะอยู่ด้านหน้ากล้องสามร้อยหกสิบองศาครับผมมาพร้อมกระจังหน้า FORD ขนาดใหญ่ นะครับผมตัวนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับผมก็เพิ่มมิติรถให้ดูใหญ่นะครับผมดูใหญ่ดูบึนดูเข้มแข็งดูแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมไฟตัดหมอกนะครับผมตัวนี้มีมาให้แล้วเหมือนกันนะครับผมอ่ะเรามาดูครับผมตัวนี้ ซุ้มล้อครับผมซุ้มล้อมาพร้อมชุดวิกเตอร์ครับผมขนาดสามนิ้ว นะครับผมตอนนี้ก็ custom ได้เหมือนกันกระจังหน้าเรา custom ได้นะว่าจะ FORD สีอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอาให้ match กับตัวรถนะครับผม อ่ะมาดูที่สเปคยางครับผมสเปคแม็กยางอ่ะ ผมบอกก่อนว่าเจ้าของรถคันนี้เป็นผู้หญิงนะครับผมเป็นผู้หญิงแล้วซึ่งขับ EVEREST แล้วแต่งสุดขนาดนี้หาได้น้อยมาก ของที่ลูกค้าเราเลือกใช้นะครับผมและเซลล์นำเสนอให้ลูกค้าเป็นล้อเวกครับผมเป็น flow forming นะครับผมเพิ่มแบบเป็นล้อน้ำหนักเบาอะครับผม เป็นล้อน้ำหนักเป็นล้อน้ำหนักเบามากนะครับผมแล้วก็ทำให้แบบว่า การขับขี่เนี่ยครับผมการไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งหรือเลี้ยวตามพวงมาลัยเงี้ยมันสามารถแบบ control ได้ง่ายมากขึ้นครับผม รัดมาด้วยยางโตโยครับผมโตโย Open Country นะครับสเปค สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยาง อาร์ ที นะครับผม ข้อดีของยาง อาร์ ที นะครับผมอ่าโตโยเนี่ยมันจะมีแบบทั้งแบบ High Terrain นะครับผม เอ ที อาร์ ที ข้อดีของ อาร์ ที เนี่ยก็คือมันจะเพิ่มแรงจิกถนนได้สูงนะครับผม เพราะว่าด้วยดอกยางเขาเดี๋ยวค่อนข้างหยาบนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปออฟโรดหรือว่าเวลาที่เราไปแบบ วิ่งตามสถานที่ต่างๆที่มันแบบไม่ใช่ถนนปกตินะครับผมมันก็จะมีแรงจิกสูง มากขึ้นนะครับผมแล้วก็พอเวลาใส่ไปแล้วเนี่ยรัดรัดไปแล้วเนี่ยมันดูหล่อมากกว่า เอ ที นั่นเองแต่ข้อเสียของเขาคือเสียงจะดังนิดนึงแต่ไม่ถึงขั้นดังที่บอกว่าแสบแก้วหูอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่ไม่ไม่พอทำทำให้รำคาญได้นะครับผมอ่ะนะครับผม คันนี้โหลดมาสองนิ้วครับผมสุลต่านดูไบเศรษฐีดูไบเต็มเต็มที่เลยนะครับผมปีกนกปรับองศาครับผมจากค่าย Profender นะครับผมปีกนกปรับองศาจากค่าย Profender อ่านี่จะเห็นด้านในนะครับผมโช้คเป็น Profender โอ อี เอ็ม นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีอ่า sub tank เข้าไปให้ด้วยนะครับผมอ่ะเป็นตัวท็อปแล้วแหละนะครับผมทำไมต้องใส่ปีกนกทำไมต้อง อ่าเปลี่ยนโช้คนะครับผมโช้คเนี่ยปกติแล้วเนี่ยของ EVEREST นะครับผมจะเป็น monotube อยู่แล้วแต่เนื่องด้วยที่เราอ่าไม่ว่าเราจะยกสูงขึ้นหรืออ่าโหลดให้มันต่ำลงนะครับผม อ่ามุมของรถมันเปลี่ยนนะครับผมระยะการทำงานของโช้คมันเปลี่ยนถ้าบอกว่าอ่าโช้คที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยคือได้มาตรฐานอยู่แล้วแล้วเราไปโหลดลงอีกเนี่ยระยะ rebound หรือระยะการทำงานของโช้คครับผมมันเปลี่ยนแต่ผมทำให้ประสิทธิภาพของรถเนี่ยมันลดลงนะครับผมตัวนี้โช้ค โอ อี เอ็ม นะครับผม Profender โอ อี เอ็ม ปรับได้แปดระดับนะครับผมแล้วก็ทำการปรับระดับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้มันเหมาะกับการขับขี่เรียบร้อยแล้วส่วนปีกนกนะครับปีกนกปรับองศาใส่ทำไมแต่ความหนึ่งเลยนะครับผมกันยางให้ที่มันกินนอกกินในนะครับผมเนื่องด้วยน้ำหนักรถนะครับแล้วก็มุมของรถองศารถมันเปลี่ยนนะครับผมโหลดเตี้ยลงมานะครับผมทำให้ ปีกนกเดิมเนี่ยครับผมรับน้ำหนักได้ไม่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 ดีพอนะครับผมเวลาเข้าโค้งหรือว่าอะไรเทโค้งซ้ายเทโค้งขวานะครับผมปีกนกเก่าไม่สามารถทำให้มันเขาเรียกอะไรรักษา balance รถได้มากพอนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยคือทำให้ตั้งศูนย์ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองอ่านี่ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับผม เบรกนะครับผมเบรกเบรกจาก Brembo นะครับผม Panamera แซด ยี่สิบเอ็ด นะครับผมตัวนี้เป็นเบรก custom นะครับผม วัสดุตรงนี้จานจานเป็น high carbon นะครับผมระบายความร้อนได้ดีครับนะครับผมสามารถ custom สีได้ ตัวนี้เลือกเป็นสีทองมานะครับผมตัวนี้ข้อดีของเบรก custom นะครับ ก็คือเราสามารถแบบว่า custom สีให้มัน match กับตัวรถหรือแบบที่เราชอบได้นะครับผมรวมมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับผม ปั๊มเบรก Brembo นะครับหก pot นะครับผมด้านหน้านะ ครับผมเราสามารถ custom สีตรงนี้ได้อีกนะครับผมตัวนี้จะเป็นเขียวเลมอนนะครับผมจะเขียวแสบๆหน่อยนะครับผม แต่ว่ามันก็ดูเท่ดูทรงแบบดีมากเลยแล้วก็ผ้าเบรกก็ของ Brembo เหมือนกันนะครับผมตัวนี้มาสุดจริงๆนะครับผมทำไมทำไมต้องเปลี่ยนเบรกนะครับผม เบรกของเดิมเนี่ยมันดีก็ดีอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า ด้วยสภาพการใช้งานรถเนี่ยครับผม การอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยครับผมจะทำให้ระยะเบรกสั้นลงแล้วมันจะเพิ่มความมั่นใจในการเหยียบทุกครั้งเลยที่เราเหยียบเบรกนะครับผมมันเป็นในด้านความปลอดภัยนั่นเองนะครับผมมา ครับผมนี่ก็สามร้อยหกสิบองศาจะอยู่ตรงนี้อีกจุดอีกจุดหนึ่งอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตจะ all black ทั้งคันเหมือนกันนะครับผมอ่ะด้านหลังครับผมเพิ่มมานิดนึง นะครับผมนี่ นะครับผมจะเป็นตัวเบรกไฟฟ้าหรือว่าเวลาที่เราแบบใช้ auto brake hold หรือเบรกมือนะครับผมอ่ะก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกัน นะครับผมแต่ด้านหลังนี่จะเป็นสี่ pot นะครับขนาดจานก็จะสี่ร้อยข้างหน้าเป็นสี่ร้อยสิบ ครับผม ชุดวิกเตอร์ตามมาด้วยชุดวิกเตอร์ด้านหลังครับผม เสริมมิติให้ชุดวิกเตอร์ด้านหลังตัวนี้เป็นท่ออ่าเป็นท่อหลอกนะท่อคู่นะครับผมสีเงิน นะครับผมมันจะทำให้อ่าด้านหลังหรือบั้นท้ายของรถคุณเนี่ยมันดูแบบดูใหญ่มากขึ้นนะครับผมดูทะมัดทะแมงดูแมนมากขึ้นคันใหญ่ขนาดนี้ไม่ย้วยไม่โยกนะครับผมฟิตมาก firm นะครับผมตามมาด้วยนี่ครับผมจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นท่อคู่นะครับหุ้มปลายคาร์บอนจาก เอช เค เอส นะครับผมตัวนี้รองรับ Euro ไฟว์มาแล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเสียงนะครับผมในการขับขี่หรือว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกค่อนข้างที่จะเท่เลยทีเดียว ครับผม ฟังก์ชันของตัวท็อปด้านในอ่ะนี่มาดูด้านในกันหน่อยนะครับผมเบาะ เบาะนะครับผม เบาะปรับไฟฟ้านะคู่หน้านะครับผมปรับได้แปดทิศทางนี่รวมดันหลังด้วยนะครับผมเวลาขับขี่ทางไกลเนี่ยจะทำให้แบบว่าอ่ามันจะดันหลังให้มันเข้ากับสรีระเราทำให้การคนที่ขับรถฟอร์ดเนี่ยไม่เมื่อย นะครับผมพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพวงมาลัยเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมาพร้อมกับพวกอ่า adaptive cruise control นะครับผม stop and go นะอ่าตัวนี้จะเป็นตัว adapt อ่าจะเป็น cruise control นะครับผมตัวนี้ adaptive นะตัวนี้จะเป็น lane keeping ถ้าไม่ใช้ก็อ่าเราไม่สามารถปิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าแบบว่า เราแบบว่าขณะขับขี่อยู่เนี่ยเราต้องการปิดตัวใดตัวหนึ่งเราสามารถปิดได้เลยจากตรงนี้นะครับผม อ่าไฟครับผมตัวนี้ไฟตัดหมอกครับผมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมไฟก็มีไฟออโต้มาให้แล้วนะครับไฟหน้าจอ สว่างไปหรี่ลงได้ครับมืดไปเพิ่มขึ้นได้ครับผมระดับไฟปกตินะครับผม องศาของไฟนะครับผมเราสามารถปรับได้จากตรงนี้ได้เลย อ่ะ กระจกครับผม blind spot ขนาดใหญ่มีมาให้ด้วย เวลามีรถแซงมาหรือว่ามีรถในมุมอับสายตาตรงนี้ครับผมจะ ขึ้นเป็นไฟสีส้มขึ้นมาจากตรงนี้ได้เลย ครับผม และนี่คือสุลต่านอีกคันหนึ่งครับผมภูมิใจเสนอเลยครับ EVEREST SPORT นะครับผมจัดทรงสุลต่านนะครับผม ชุดแต่งทั้งหมดนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเป็นการ custom ขึ้นมานะครับผมราคารถเปล่าจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับโปรโมชั่นหรืออยากเป็นเจ้าของรถ EVEREST หรือเจ้าของรถยนต์ Ford นะครับผมทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะ เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล ที อ่าโทษที เอ็กซ์ แอล เอส นะครับผม Ranger ต่างๆนะครับหรือรวมถึง EVEREST ทุกรุ่นด้วยนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก ห้า แปด สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด ครับผมติด inbox มาได้เลยนะครับผมและก่อนจะไปอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ